สวัสดีนะคะพี่ภากุ้ง วันนี้มาแนะนำกิจกรรม skin ฟรีราศีวัว เล่นกระดานนี้รับ skin ไม Toro นะจ๊ะ กดคลิกเข้าไปนะ เราก็ไป login เนี่ย เอาคะแนนที่ได้รับมาเปิดช่องนี้นะ ตอนนี้เกวรินมีคะแนนอยู่ที่ 4 คะแนน ซึ่งการเปิดช่องจะใช้ 5 คะแนนเพื่อเปิดช่องรับ skin ถาวรนะคะ ต้องเปิดทุก skin นอกจากการสะสมตรงนี้แล้วน่ะ ที่ร้านค้า ยังมีชิ้นส่วนในการซื้อ skin อีก ดีที่เรามีตังค์เยอะนะ เราซื้อมาเลยแม่ 18,000 จัดไป อย่าให้เสีย ได้มาแล้ว ได้มาแล้วจ้า ไปคนรวยเรามีตังค์แล้วก็เปิดช่องไปนะคะ ตอนนี้เรามี 30 เปิดไปดิ ตังค์มันเยอะ นี่พอเราได้ช่องนี้แล้วนะ เราก็รับของรางวัล แล้วก็เปิดไปให้ครบทุกช่องในนี้ ตอนนี้ได้แค่นี้แหละนะพี่ ที่เหลือก็พยายามทำ login นะจะได้ 4 คะแนน แล้วก็เล่นโหมด 55 หรือจัดอันดับก็ได้อีก 5 คะแนนนะคะทำตามนี้และเจ้าวัวก็จะตกเป็นของเรา โอเค ตอนนี้แค่นี้ก่อนละกันนะคะพี่ สู้ๆ ขอให้ได้ Toro นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ